ตอนนี้ก็มาถึงที่ส่งแล้วครับแต่ยังไม่มีคนรับสายครับเดี๋ยวให้เขาประสานงานให้อยู่ครับบริษัทขนส่งสินธนโชติ สวัสดีครับเพื่อนๆลาล่ามูฟรถบ้านวิ่งงานนะครับเจอกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ กดงานได้ครับ กำลังจะไปหาลูกค้าครับอยู่ที่ สุขุมวิท70นะครับ เอามาส่งที่ซอยลาซานนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะ ออกถนนบางนาตราดนะครับมาทางลัดครับลัดจาก ซอยลาซานนะครับ ลัดออกมาครับ เดี๋ยวจะไปข้างหน้านี่ครับ สุขุมวิท70นะครับ ไม่รู้ว่าสินค้าเป็นอะไรนะครับลูกค้าโทรมาเมื่อกี้นี้ กดงานได้โทรหาลูกค้าอยู่แต่ไม่ได้ถามเขาว่าเป็นอะไรนะครับ คงจะเป็นงานย้ายห้องมั้งครับบอกว่า รั้วสีเหลืองเหมือนกัน ไปกันครับผม เมื่อวานนี้ก็นู่นแหละครับ ขนแผ่นยิบซ้ำครับ ไปรามคำแหงครับ วันนี้ได้งานใกล้ๆบ้านครับไม่ไกลครับ อยู่ ตอนนี้ก็เดินทางมา ถึงถนนบางนาตราดแล้วนะครับ ก็นู่นแหละครับออกไปสีแยกบางนานะครับ ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันว่าสินค้าเป็นอะไร ถ้าเราตรงไปจะเป็นสีแยกบางนานะครับแต่ผมจะไม่ไปผมจะขึ้นสะพานครับ ขึ้นสะพานลัดไปเลยครับถ้าตรงไปสีแยกบางนาเนี่ยออกซ้ายไปนี่มันจะติดครับ รถมันติดครับ เดี๋ยวเราขึ้นสะพานไปเลย ไบเทคอยู่นี่ครับ ไบเทคอยู่ซ้ายมือเราครับไบเทค โฮมโปรอยู่ซ้ายมือ ไปครับไป เราจะบนลง70นะครับ อ้อมมาเลยครับ ลงไปก็น่าจะเจอซอยสุขุมวิท70พอดีครับ ซอยนี้เคยมาเอาของอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ เคยมาแล้วนะครับครั้งหนึ่ง สุขุมวิท70นะครับมานี่ 70/2 70/1นะครับซอย70น่าจะอยู่ข้างหน้า เพราะเคยมาแล้วหนึ่งครั้ง สุขุมวิท70นี่ครับเลี้ยวเข้าซอยนี้เลย รั้วสีเหลืองเขาบอกว่างั้น เดี๋ยวไปดูกันว่าสินค้าเป็นอะไรนะครับ ตอนนี้ก็ได้ขนของเส้นขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นกล่องพัสดุนะครับก็เอาไปส่งที่คลังนะครับ คลังลาซานครับไปส่งที่ซอยลาซานครับ ครับก็ ไม่เยอะครับนิดหน่อยครับเป็นกล่องน่าจะเป็น พัสดุอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับก็ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางเอาไปส่งที่คลังนะครับ จุดลงสินค้าครับ รถบ้านวิ่งงานลาล่ามูฟครับ วันนี้ถือว่าโชคดีครับได้งานเร็ว นะครับ ก็กำลังจะเดินทางนะครับ ไปกันครับเอาไปส่งให้ลูกค้า ขนของเสร็จก็เดินทางต่อครับผมเอาไปส่งให้ลูกค้าครับที่ซอยลาซานครับ ก็กำลังจะออกถนนสุขุมวิทนะครับ ต้องไปยูเทิร์นกลับนะครับ อันนี้ถนนสุขุมวิทครับ เราเข้ามาในซอยสุขุมวิท70ครับ ต้องยูเทิร์นกลับ วันไหนมีงานเร็วก็ได้วิ่งเร็วครับ ถ้าวันไหนช้าก็ รอนานนะครับ วันนี้ถือว่า ได้งานเร็วครับ บางวันนี่โอ้กว่าจะได้งานก็ นู่นแล้วครับ 5-6 โมง ต้องหาที่ยูเทิร์นครับ ตอนนี้อยู่สุขุมวิทนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่ส่งแล้วครับแต่ยังไม่มีคนรับสายครับเดี๋ยวให้เขาประสานงานให้อยู่ครับบริษัทขนส่งสินธนโชติครับ บริษัทตู้คอนเทนเนอร์ ตอนนี้รอครับรอลงของ บริษัทขนส่ง บริษัทใหญ่นะฝนก็จะตกโอ้ ลูกค้าก็ไม่รับสายครับ ต้องโทรไปต้นทางครับให้เขาโทรหาปลายทางให้ครับ มาถึงที่ลงแล้วครับ ตอนนี้ก็รอครับรอลงของครับ ตอนนี้ก็ขนของลงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ มาที่ขนส่งครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะรถคอนเทนเนอร์ ขนส่งใหญ่ โอ้ยนะโอ้โหสินค้าเยอะเลยครับ นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ลงของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็กำลังจะเดินทางกลับนะครับ มาส่งที่ขนส่งนะครับสินธนโชค สินธนโชตินะครับ ก็เดินทางกลับนะครับหรือว่ารับงานต่อนั่นเองนะครับ คลิปนี้ผมขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับรถบ้านวิ่งงานลาล่าครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ